อย่างน้อยกูไม่หักเพื่อนแล้วกูไม่หักกู
ยังแข่งไม่จบอีกเหรอ
กูไม่โกงอ่ะกูไม่โกงไม่โกง
ยังเลย
quarter อะไรแล้วเนี่ย
ไม่หัก
สุดจะสุดท้ายแล้ว
ทำไมอยู่
โกงโกงให้ก่อน
quarter อะไรเนี่ย
พี่พี่เลือกจะพูดเขียนบ้านหลังหลักอ่ะพี่เลือกจะพูดเขียน
ที่นี่กตันยูเติมออ่าง
กินน้ำหวานอย่างเดียวตาเยอะ
อ๋อ
เบาหวานขึ้น
กตันกตันยูอ่า
ขึ้นแล้วพี่ร้อยยี่สิบกว่าแล้ว
ออ่างแล้วนะ
ไอสัตว์ต้องเกิดได้แค่กูแล้วมีสองร้อยแล้วคิวบอยเป็นไง
ตันยู อะไรนะ
บอกเอ้ยเอ้ยเอาอู้
ใช่ไหม
เอาละครับ เริ่มการแข่งขันใน
พูดอะไรใหม่
อืม
quarter ที่สี่นะครับ
พูดว่าอะไร
ระหว่างทีม
ไอไม่ได้ซ้อมมาข้าวไอลงอย่างเดียว
ศาลเจ้าไก่ต่อกับลาดยาวิทย์นะครับ
ไอไม่เคยซ้อมเลย
ไอ้นี่ก็ไอจัง
ทำไมไม่ต้องเขาอะทำไม
ก็เก่งทำไม
เทียบไม่รวมกลุ่ม
ไหนบอกซ้อมที่โรงเรียนวะ
เออ ก็ซ้อม
ห้าพอนะ ไอสัตว์แพ้โดนแน่
สัตว์กูลงไปสองหมื่นเมื่อกี้เนี่ย
พรุ่งนี้ประชาชน
มึงแพ้แน่สัตว์
ไอ้เหี้ยแพ้มึงโดนแน่มึงผ่าน
มึงตัดไม่ได้มึง
แม่เย็ด
บ้าน
แน่
ขายเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใครผ่านบ้านกูไอสัตว์แค่นั้นแหละ
เย็นแม่แล้วผ่านกันทุกคนเลยไอ้เฮีย
โดนหมดอะ เออผ่านหมดอะไอ้เหี้ย
จะวางระเบิด
น่าจะ
กูจะวางเอาระเบิดไว้
นี่นะของจริง
ผมมากับพายุหาได้ไหมติดรถเข้ามา
น่าจะเหมือน
ทำไมไม่ได้เองวะก็ไม่เข้าใจ
เออเดี๋ยวถามไอ้เฟรมก่อนนะ
เออ
ให้บอลเล่นเองนะไอ้เหี้ย
มีใครบ้างเนี่ยพวกเนี้ย
มีอยู่ไม่กี่ตัวเองมาได้แต่ครบ
กูรู้แล้วไอ้ปอนไม่สบายสัตว์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับน็อก
สวยจริงกูได้แค่จริงกูจะได้ไหน
รู้ได้ไง
ไอเสียงมันไอ
เดี๋ยวจะได้ติดรถพายุหาเข้ามา
ไอมีสเลด
มันไอเมทัลเลตตั้งแต่ตอนนั้นละ
แล้วถ้า I love you อะ
ถ้า I love you ต้องถามพี่สาว
โจ โจ
ไม่ได้ครับลุง
โจ
พี่สาวว่าปล่อยไอ้เน็ตมันนั่งอยู่นั่นไปเขาเหงา
ไม่แล้วประเด็นคือพอเป็นครูภาษาอังกฤษแล้วพูดภาษาอังกฤษฉ่ำเลยคนเนี้ย
เออ พูดดิ
เออ
พูดว่าอะไรอะ
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้
เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เอ้า
กูพูดไม่ได้
เขาพูดว่าอะไร
พูดไม่ได้
พูดว่าอะไร
I want to fuck you
อ่ะ อันนี้พูดได้
ตายหาละ
พูดดีแนะนำตัวเป็นภาษาเยอรมันอะ
เขาเรียนอังกฤษอยู่
เอาเหรอ คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
กูเรียนอังกฤษ
ก็วัดเลยว่าสำหรับระหว่างพี่ปิงที่เขากลับมา กับพี่โฟนอะใครจะคล่องภาษาอังกฤษกว่า
โอ้โห
กองเชียร์เขาโหดกว่าฝั่งนู้นเขาวีดวัดเลย
อะไรวะ ไม่รู้อะ
ไอ้ไผ่มึงดูอะไร
ก็ดูคนไง
ร้ายเนี่ยร้ายเนี่ย
โจไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิ
ทำอะไรผมมาเนี่ย
บ้า
เออจริงอะเออจริงอะ
พี่หนายิ้มทำไมพี่
ชอบชอบพี่สาวบอกเติมเกมทุกคืนเลย
ไม่ได้ในกระเป๋ายี่สิบบาท แต่ว่าข้างในเป็นล้านอะแม่เย็ดไอ้เหี้ยนายนะมึงเล่นมุกอย่างงี้นะเดี๋ยวเนี้ย เหมียว เหมียวให้ดูกันได้ ไม่ง้อไม่ต้องไม่ต้องง้อเพื่อนเราไม่ให้มัน
พี่ตองมองคนด้วย มีไม่เผาเขายังอะ
โอ้ยอ่องเลยหน้า ไอ้ปอน เพื่อนคนละมาสองหมื่นเอาหน่อย โอ้โหสามสามโอ้โห
อย่างสวยอะ
ได้แบบมันนะมันดีนะ แต่ว่ามันก็เจ็บหัวเข่า
เจ็บแบบนี้แต่มันอาอาจจะอายุ
ใช่มันก้าวมันก้าวเท้ายาวแล้วมันกระทืบเท้าอะ
ใครอะ
ไอ้ปอน
เออไอปอนแม่งเขียวปวดเข่าใช่ไหม
แต่ขาไม่แข็งแรงเล่นกันเลยกำลังโม้อยู่โว้ว
โว้ยว้ายโอ้ไอเหี้ยใครแทง
ตะกี้ตะกี้นี่ไม่ได้ลืมนะพูดจริง
ไอสัตว์ใครแทงศาลเจ้าวะไอเหี้ยมึงจ่ายกูด้วย
กูเห็นหักหลังหักหลังหักเลย
ไอสัตว์ใครแทงศาลเจ้าจ่ายกูด้วยไอ้เหี้ย
เออจ่ายกูด้วยพวกมึงอะ
จ่ายกูด้วยไอสัตว์
สองหมื่นอะมึงเอามาเลยกูลงไปสิบบาทอะ
แทงลาดยาววิทย์ร้อย
กูได้เต็มเต็มๆเลยเนี่ย
ว้าว
ไอ้ตะคริวขึ้นแล้วตะคริวขึ้นแล้วตะคริวขึ้นแล้ว
แต่คิวใครเล่นวะ
ไอ้ปอน
บอลเพื่อนเป็นอะไร
ไอ้ปอน
ไอ้เชี่ย
ไอปอนห้าพอพี่
กูลงไปสิบบาทกูกินเต็มกูกินเต็ม
พี่เอาอีกแยะ
โอ้โหตรงไอ้เหี้ยตะกี้นะ
เออ ไอ้เหี้ยชูโคตรสวย
เย
เจไม่เคยทำให้พี่หวังอยู่แล้วเจ
้ สวยเพื่อนไอ้เหี้ยสองหมื่นไอ้
สวยเจสวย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 กูอนุญาตให้มึงผ่านทางบ้านกูได้เว้ย
ได้ปอนด์นะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝีเดี๋ยวดูผลงานก่อน
บอล บอลบอลเจ็บอะบอลเจ็บแล้ว
ดูผลงานก่อน
มันไม่กระโดดแล้วปอนด์น่ะ
สวย เจอย่าไม่มีหวังหนึ่งสองสามโอ้โห
วัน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 ทีผม
มันกระทืบเท้า
นี่แหละ
ว้า
โอ้โห
ว
step step
ไอ้เจ็บนะเว้ยเป็นกูเจ็บมาก
เสียวอะ
เจ็บ
มันเติมเข่ารับ
ไม่ แต่ว่าร่างกายมันแข็งแรง
เออแต่ไอปอนร่างกายมันแข็งแรง
รองเท้ามันควรมันควรใส่รองเท้านิ่มๆ
ไม่แต่
คาร์บอนแม่งดีดแรงมาร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
มันใส่วาล์วปะ
ใช่ใช่เวทเวทแล้วเวทเวทแล้วเวท
วาล์วอะไรวะ
เวทสี่
อ๋อ
สี่ศูนย์สี่วะเอ้ยหนึ่งมันต้องเราเฟดแบบนอนไปเลย เจ
เจ เจ
เย้
หกแต้มเพื่อนหกแต้ม
ยังจียังจี
ไม่มีนักพากย์ด้วยวะนักพากย์วะ
ไก่ไผ่ไง
เอ้ยอยาอยา
ฟ้าวครับฟ้าวครับแหกแหกครับ
เอาละครับห่างกันสิบสองแต้มทันไหมเนี่ยสองหมื่นกูนะเพื่อน
กูลงสิบบาทกินเต็มหมดอ่ะ
ทำไมมึงพูดอย่างนั้นน่ะ
มามาเงินมาเงินมา กินลอกบง
ไอ้เชี่ยไหวสิบสองแต้มเองเพื่อน
มึงมาเล่นนี่ล่ะไอ้ปอยบอกดิมึงมาเล่นนี่ล่ะเออเออเออ
ไม่เล่นไม่ล่ะ
นั่นนั่นนั่นไปเรื่อยอีกแล้วไปเรื่อยอีกแล้ว
ได้ก็เฮียแล้วไม่ได้ใส่รายชื่อไอ้สัตว์
นี่พอแล้ว
ขอสามสี่
เหลือกี่ทีวะ
ห้านาที
ปล่อยไหลนี่หว่าใช่ปะ
จานแชมป์
ไม่ไหลไม่ไหลถ้าหยุดอ่ะ
จานไหลสองบอลใช่ไหม
ทำไมตอนที่เราอยู่เขาไม่จุดพลุเฮียเลยวะ
โกนไม่มีข้าวอีกแล้วพี่เลี้ยงผมนะ
เอาเขาก็จุดวันเกิดผมไง
อ๋อ เออมันเกิดเออมึงรู้ป่ะว่าไอ้
รู้รู้รู้แต่ผม happy birthday
ไม่ให้ใครแฮปอยู่แล้ว
น่ะ
ก็เพื่อนกูกูก็ไม่ให้แฮป
งอนอีกแล้ว happy birthday to you
ไม่อะให้พูดตรงๆปะเขารอนอตอะมาแฮปคนที่ชื่อนอตอะ
เขาไม่มาแฮปกูก็ไม่ให้ใครแฮปทั้งนั้นอะ
ไม่ได้ชื่อเหนือหรือ
ก็ใช่ไง
อ๋อ
ก็เหนือไงเขารอตำไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยบล็อกไอจีไอโจเฉย
หรือว่าตั้งแต่กูลงโน้ตอะรอมาแฮปอะเขาบอกกูเลยแอคนั้นอะ
เออบล็อกบล็อกเลย
เอาเอาเอาโดนมาก่อนนะมึงเล่นโปรไฟล์เหรอ กูว่าไม่คุ้นเลยเฮีย
เออ ก็ชื่อไอจีกูคิดถึงวันเก่าอะสภาพ
ไอ้เหี้ยเขาบอกเลยอะตั้งแต่กูลงโน้ตแสดงว่าเขาเห็นแล้ว
โจขนาดพี่คิดถึงเนยขนาดไหนพี่ก็ไม่เคยเปลี่ยนชื่อแอคเลย
แต่ตอนที่เขากลับมาครับแกทิ้งเขาทำไม ใช่ไหมพี่
จับเออแฟนพี่แฟนพี่อะ
ผมไม่รู้ ผมไม่เคยมีแฟนเก่า
กูก็ไม่เคย
ก็ไม่ใช่แฟนเก่า
เนาะใช่ไหม
กูก็ไม่เคยมีแฟน
เราก็ไม่เคยคบใครแล้ว
เออ ก็พี่ยังโสดยังซิงอยู่เลยน้องเอ้ย
เฮียเราไม่ไม่มีใครคบดีกว่าเรามาคบกันเองไหมใส่
ซิงไม่เชื่อ ฮะ
พี่สายยิ้ม
วิชาชอบ.
ชอบ
เรามีสาวคนเดียวเรามีสาวคนเดียว เราอยู่ส่วนกลางเราอย่าไปพูดเราอย่าไปพูดเราอยู่ส่วนกลาง
ไอ้ถ่ายแบตเหลือเท่าไหร่วะ
โอ้โหไม่รู้เลยครับ มันเลื่อนไม่ค่อยลงเลยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอ
แต่ตอนชาร์จมันก็ขึ้นประมาณห้าสิบกว่านะ อืม เฮ้ยสิบแต้มไอ้แต้มไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ทำไมไว้เต็มทำไมวะ
ไปเป้าเหี้ยอะไร สกอร์ไอ้โง่
ฟ้องใบหม่องนะ
ไปมองอีกอะ
ใบหม่องใบหม่อง
คาราเมนหรือเปล่าครับ
ไอ้แต้มมาแล้ว
แต่เจ้าชู้ครับ
แทนไทย โอ้โห
ไอแทนอย่างอู้อ่ะ
ตอนนี้การแข่งขันที่สี่นะครับ
พี่บอกให้กลับสนามตั้งแต่แรกไม่กลับ
เหลือเวลาสี่นาที
ดูของดูของ เอามาเอามาแบ่งเลยเอามาแบ่งเลย
ห่างกันสิบแต้ม ลาดยาวนำอยู่51ต่อ41นะครับ
พี่อะไรบ้างวะ เฮ้ยขากลับซื้อกินปะกลับซื้อกินของเรา
ได้หมดได้หมด เราก็เดินไปซื้อไง
สันเจ้าจะไหวหรือเปล่า
เดินเดินไปตอนเนี้ยนะ เดินไปจบอะเอาจบอะ
เดี๋ยวเจเขาบอลขึ้นมาส่งเจ้าเฮง
หรือว่าจะจอดรถไว้ฝั่งนี้แล้วก็ค่อยเดินกลับมา
เฮงสามแต้ม
เดินไกลจัด
ไม่ไม่หมายถึงแบบจอดเดินขับรถไปไงขับรถไปให้มันใกล้ๆอะ
ไอ้ ก๊อฟก๊อฟเลยขึ้นไปไม่ลงเคาน์เตอร์ไม่ถึง
ไอ้ไผ่ใครนำวะ
ลาดยาว
ก็จะเอาโอ้โหไอ้แบ็คไอ้ก๊อฟลงไหมครับสองแต้ม
เฮ้ยสวย ไอ้เกี้ยวหักเอาที่เป็นแต้มว่ะ
วันนี้มีกี่คู่นะ
สาม
หมดแล้วคุณสุดท้ายน่ะ
สิบเอ็ดแต้ม
เอ้ยลาดยาวเลยดีๆผมลงไปสิบบาท
ไกด์ได้บอลมา ไกด์ไกด์ไกด์ส่งใครส่งไม่ได้ครับ
นั่งหลังนั่งหลังดิ
อาวินสวัสดีครับ ไปช่วยพี่เนทก่อนแทนมาอยู่พี่เนท
ไหน ไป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 ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
อ้อมไป ไม่ไหวนะจ้าเลยหนูเนี่ย
ก็บอกว่าไปซื้อข้าวแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งบ้าเลย
สวย
โอ้ดูดูคนนะคนยังเยอะ
หมด สี่ quarter
ปอน ไอ้ปอนไม่ใช่สามเฮ้ย
โอ้โห
สวย
เอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้
น้องรัก น้องรักของพี่ น้องรักของพี่
ยื้อไว้ลาดยาววิทยาคมสักครู่
ถึงเวลาครับ
กูเบอร์ชื่อเต็มด้วยไอ้สัส
เองกันไว้
ใช่คือแบบคนพูดแบบนั้นคือต้องเป็นรุ่นพี่อะตอนพี่เรียนอะ ไอ้เหี้ยอย่างเออลาดยาวไอ้เหี้ย
เจ้าได้บอลครับ
ผมเป็นรุ่นใหญ่อะผมเป็นรุ่นใหญ่
ส่งมาให้โจเจ เจเขาบอลขึ้นมา
มึงเหนื่อยจังวะไอ้เหี้ยมึงมาเหนื่อยจังวะ
ลาดยาววิทยาคมสกูลอะ
เจส่งให้ใครก็ไม่รู้สองแต้มไม่ถึง
สวย
อ้าว blocking
ไอ้เมื่อกี้
วอล์กโอ้โห
ครับผมตรงนี้ ไม่เคาะบอลครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สวยสวย
ปีหน้าใหม่เว้ย ปีหน้าใหม่มีเวลาสวนอยู่
เดี๋ยวเอิร์ธลงมา อ้าวเอิร์ธลงมานะครับ
ไอโจพูดที่ทีมเขาไม่มีอะไรเลยเว้ย
จะพีเข้าบอลขึ้นมา
เบียบยิงสามเบียบยิงสามเบียบยิงสาม
ทีมเขาไม่มีอะไรเลย
สกอร์ตอนนี้
แล้วทีมเราอะทีมเราอะ
11 แต้มสันเจ้า
ทีมเขาไม่มีอะไรเลยทีมนี้ทีมเขาไม่มีอะไรเลยไป
เจ้าไกด์สองแต้มลงไปหน่อยๆครับตรงนี้
รออะไรอะ
เจสลาต้องคุมสติให้อยู่ครับ
โอ้โหเหม็นกินเหล้าลงรถมาไปแล้ว
อุ้ยโหแรงจัด
เอาจริงดิ ไม่ลงครับ
สวยเม้งสวย
โอ้โห
โอเค
เฮ้ยมึงเฮียเนี่ย
เฮ้ยทำเฮีย
ใครสั่งใครสอนมันขึ้นท่านั้นวะ
สวย
สวย
สองสามแต้มไม่ลง
ทีม
ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงเว้ยเทพสาระ
ส่งเจ้าก๊อฟก๊อฟไม่ลง เฮงไม่ได้เฮงจับบอลมา
โอ้ยสวย สวยทุกคน เฮ้ย
ตัดมาให้เจ้าปอน
สาม
ปอนไปเองอีกแล้ว
กระโดด
สวย
ไม่ลง
เฮ้ย
ไอ้ปอขาดระเบิดไปแล้วมันไม่มีจะพลาดแล้ว
ไอ้เหี้ยวันฟอ
ไม่ลง
เว้ยโอ้
มันมันใช่วันฟอ
ไอ้ปอมึงระวังขาขาดด้วยเล่นมากๆอะ
สันเจ้ามีโอกาสทำแต่ทำไม่ได้นะครับ เศรษฐยาวิทย์สวนมา ส่งให้เจ้าแอป
นี่เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆทีมกูเล่นง่ายๆ
แอปไม่ส่งพีทแอปส่งไกด์
เล่นง่ายๆ แล้วยิงสาม
แอปส่งพีทพีทสองแต้ม
นี่ไงแสหน้ามาดิ
เลยไหมครับ โยนมา
ก่อนเพื่อนใช้วันฟอ
ปอนปอน
ไอ้ปอยไอ้ปอยเยอะแยะจากกัน
ใจเย็นครับ
เฮ้ย
ว้าย
หน้าหน้า
เนี่ยถึงแพ้พวกเนี้ย
เฮ้ย เข้าแตะ
โบนัสส่งให้เจ้าไกด์
ช้าช้า
แข่งที่เป็นทีที่หนึ่งทีเลี้ยงเข้ามาส่งให้
โอ้ สาม
โบนัส
แล้วพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรไผ่
ม่วงเหมือนเดิม กูมีสองม่วงอะกูเอาม่วงอีกอันหนึ่งมา
อ่า ลงอีกแล้วครับสองแต้ม
กูเอาม่วงลูกี้มาเลย
แต่เจ้าคุมไม่อยู่ครับ
หลวงพ่อผมใส่ม่วงลูกี้มาได้ปะ
แล้วแต่มึงแล้วแต่
เอาอะไรม่วงก็ได้ใช่ไหม
ขอเป็นม่วงอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้เจออะไร
ไม่พรุ่งหลวงพ่อพรุ่งนี้เจออะไร
ปอนปอนไม่ลง ไม่รู้ว่าพายุหาปะ
พายุคือทีมอะไรอะ
ที่เราไม่ได้ไปดีกว่า
มาสวยงามไหมทีมเขาอะสวยงามปะมันเด็ดปะทีมเขาอะ
อะไรนะ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เจ้าเจ เจเขาบอล
ผมลงไปสิบบาท
จันแชมป์เดินมาเปิดบอลให้เจ
เต็มมาพี่ชนะลาดยาวอ่ะ
เจไปปอนบอลลูนอิฟ
พี่ก็ลงกับผมดิลงตามเลย
โบนัสโบนัส
ไหลแดงไหลแดงไหลแดง
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เย้ เอามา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 
ทีมดาจาวิทชนะเทพสาราแต่ใจต่อไปด้วยคะแนน 57 ต่อ 45 นะครับเอาครับ
สามล้านห้า
นักกีฬาขอโทษขอโพยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมการแข่งขันนะครับ ของบาสลาดยาวเรางานงิ้วครั้งนี้ ขอบคุณกรรมการทุกท่านนะครับ จันแชมป์นะครับ จันไอหนุนนะครับ แล้วก็ขอบคุณกรรมการโต๊ะกลางทุกท่านนะครับขอบคุณจันตู่ขอบคุณพี่หว่าด้วยนะครับเก่งมากเด็กๆนะครับ ผมซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนขอบคุณมากโค้ช
โอ้โหครับโอ้ครับสุดยอดมากครับอัดฉีดกี่พันเนี่ยผมลงไปสิบบาท
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เทพสาราไม่ต้องถอดใจครับ เดี๋ยวมาเจอ
ไอไอ
มีนัดยาวต่อนะครับผม
ไอโจจ่ายรอบวง
โอเคครับ
ไอโจจ่ายเราบวงนะ
ขอบคุณทุกท่าน
ไอโจร้อยหนึ่งที่เราแทงไปอ่ะ
สำหรับการ
โอ้โห แล้วแต่ลือ
มาแข่งขันบ้านงานงิ้วลาดยาวครั้งนี้
ไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มันเป็นไงอะ
กดสีแดงอ่ะไอ้ยกดเออ
ไม่มีอะกดกดไม่ติดอะ
กดสีขาวเป็นสีแดง
กดไม่ติดอะ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ